คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดงานแถลงข่าวเวทีคืนข้อมูลรับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานผู้ใช้ประโยชน์จากงานวิจัย โครงการประเมินผลกระทบการให้วัคซีนป้องกันโรคตับอักเสบ บี ในงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคแห่งชาติ หลังจากดำเนินการมา สามสิบ ปี และความชุกของโรคตับอักเสบ เอ บี และ ซี ในประเทศไทย ซึ่งการศึกษาผลงานวิจัยนี้ได้ประสบผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข หรือ สวรส กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยภาคเอกชนและภาคประชาสังคม โดยงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ไวรัสตับอักเสบเป็นปัญหาทางสาธารณสุขของประชากรโลกสำหรับประเทศไทย เป็นปัญหาสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคตับอักเสบเฉียบพลันเรื้อรัง ตับแข็ง และมะเร็งตับ รวมทั้งเป็นสาเหตุให้เพศชายพบมะเร็งตับสูงที่สุดในบรรดามะเร็งทั้งหมด โดยคณะผู้วิจัยได้ทำการศึกษาซึ่งสุ่มจากประชากร สี่ จังหวัดที่เป็นตัวแทนของแต่ละภาค คือจังหวัดอุตรดิตถ์ พระนครศรีอยุธยา บุรีรัมย์ และตรัง จังหวัดละ หนึ่งพันห้าร้อย คน และได้มีการฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ และอัตราการครอบคลุมสูงในทารกแรกเกิด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา โอกาสนี้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เล่าถึงปัญหาและผลกระทบของไวรัสตับอักเสบที่นำไปสู่การวิจัย เพื่อหาแนวทางในการป้องกัน และยังส่งผลให้มีการกำหนดนโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในอนาคต
ไวรัสตับอักเสบเราต้องรู้ก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นปัญหาของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นตับอักเสบ บี หรือตับอักเสบ ซี ก็ตามแต่เนี่ยเพราะผลลัพธ์ของไวรัสตับอักเสบถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับนะตับแข็งเนี่ยมันสูง เราคงจะต้องทำการศึกษาวิจัยการติดเชื้อของไวรัสตับอักเสบ เพื่อลดนะครับโอกาสที่จะเกิดโรคร้ายนี่มานะครับก็เห็นได้ชัดนะฮะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นแหล่งระบาด แล้วเราก็ช่วยกันรณรงค์ใช้งานวิจัยเนี่ยนะครับเป็นตัวนำนะครับเพื่อกำหนดเป็นเชิงนโยบายในการควบคุมนะดูแลรักษาและก็ป้องกัน ทุกครั้งเราจะเห็นได้เลยว่างานวิจัยที่ออกมานโยบายก็จะมีการเปลี่ยนตามผลงานวิจัยมาโดยตลอด แล้วก็ทำให้การดูแลควบคุมเนี่ยดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าจนปัจจุบันนี้อุบัติการของโรคตับอักเสบลดลงหมดนะครับ ทั้งไวรัส A B และ C นะครับ ซึ่งเป็นผลประโยชน์จากการทำศึกษาวิจัยมาเป็นระยะเวลายาวนาน นอกจากนี้นะครับผลงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับที่ทำการศึกษามาเนี่ยเรามีข้อมูลนะครับที่เผยแพร่ในเชิงวิชาการ นะครับให้กับชาวโลก นะฮะหรือพูดง่ายๆว่าเราเผยแพร่ในระดับวารสารนานาชาติ ที่ใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง ไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับยังสามารถอ้างอิงได้ทั่วโลก รวมทั้งองค์การอนามัยโลกก็ยังใช้ตัวเลขที่เราทำการศึกษาวิจัยตามนโยบายขององค์การอนามัยโลก นะก็มี policy มีนโยบายชัดเจนนะครับที่จะ ลดนะครับ ปัญหาของโรคไวรัสตับอักเสบ ให้เหลือน้อยที่สุดใช้คำว่าน้อยที่สุดนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าให้หมดไปเนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้ ภายในปีนะสองพันสามสิบหรือพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเราดูอัตราการลดลงเนี่ยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามัน มี ข้อจำกัดทางเชิง policy นะครับว่าเราเองเนี่ยจะลงทุนนะครับในการที่จะกวาดล้างเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องใช้งานวิจัยนำเราก็เอาตัวเลขให้เห็นนะครับว่ามาตรการในการควบคุมป้องกันอย่างไรอย่างไหนจะดีที่สุด นะครับก็ทำที่เท่าที่จะทำได้ครับ
ปัจจุบันไวรัสตับอักเสบ เอ ไม่เป็นปัญหาสำหรับประเทศไทย เพียงแต่เฝ้าระวังการระบาดใหญ่ของโรคที่อาจเกิดขึ้นได้ ส่วนไวรัสตับอักเสบ บี มีความชุกชุมระบาดต่ำ และเป็นพาหะน้อยลงในประชากรที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบ ปี เพราะมีการให้วัคซีนในทารกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปัญหาไวรัสตับอักเสบ บี จะพบได้ในประชากรที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปี หรือผู้สูงอายุ ดังนั้นผู้ที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีทุกรายควรได้รับการตรวจกรองไวรัสตับอักเสบ บี และถ้าตรวจพบจะได้เข้าสู่การรักษาเพื่อไม่ให้เกิดตับแข็งและมะเร็งตับ และไวรัสตับอักเสบซีมีการป้องกันการติดเชื้อรายใหม่ได้ดีมาก ทำให้ปัจจุบันมีการติดเชื้ออยู่ประมาณเกือบ สี่แสน คน ส่วนใหญ่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปี ซึ่งรักษาให้หายขาดได้ด้วยยารับประทาน ดังนั้นประชากรไทยทุกคนที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปี ควรได้รับการตรวจกรองไวรัสตับอักเสบซี และถ้าพบว่ามีการติดเชื้อ ควรได้รับการรักษาให้หายขาด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคตับตามมา ธีรทัศน์จารุเกษตรวิทย์ถ่ายภาพ ธนกรวัสยานนท์ รายงาน